สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในหัวข้อเรื่องการลำเลียงสารเข้าออกเซลล์โดยการแพร่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1เลยก็คือ นักเรียนสามารถอธิบายกระบวนการแพร่ได้ค่ะ 2นะคะ นักเรียนสามารถยกตัวอย่างการแพร่ที่พบในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกระบวนการแพร่กันก่อนนะคะ การแพร่นะคะ เกิดจากการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารนะคะ จากที่ที่มีความเข้มข้นของอนุภาคของสารมากนะคะ ไปสู่ที่ที่มีความเข้มข้นของอนุภาคของสารน้อยนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือ การเคลื่อนที่ของสารนะคะ ที่มีความเข้มข้นมาก ไปสู่สารที่มีความเข้มข้นน้อยค่ะ ส่วนสภาวะสมดุลการแพร่นะคะ ก็คือการเกิดการแพร่จนกระทั่งอนุภาคของสารทั้งสองบริเวณเนี่ยมีความเข้มข้นเท่ากันนะคะ การแพร่ของสารนะคะก็จะสิ้นสุดลง เราจะเรียกว่าสภาวะสมดุลการแพร่ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูปัจจัยที่ควบคุมอัตราการแพร่ของสารกันนะคะ หนึ่งเลยก็คือ ความแตกต่างระหว่างความเข้มข้นของอนุภาคของสารในที่สองแห่งนะคะ ถ้าแตกต่างกันมากการแพร่ก็จะเกิดขึ้นได้เร็วค่ะ 2นะคะ ก็คือขนาดและน้ำหนักของอนุภาคของสารนะคะ สารที่มีอนุภาคเล็กและเบาจะแพร่ได้เร็วค่ะ 3นะคะ ก็คืออุณหภูมิและความดันค่ะ ถ้าเพิ่มอุณหภูมิและความดันให้สูงขึ้นนะคะ การแพร่ก็จะเกิดขึ้นได้เร็วค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างการแพร่ที่พบในชีวิตประจำวันกันบ้างนะคะ 1ก็คือกลิ่นของดอกไม้ค่ะ 2นะคะ ก็คือกลิ่นของอาหารค่ะ 3นะคะ ก็คือกลิ่นของน้ำหอม และ4ก็คือกลิ่นธูปค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าการแพร่ที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ มีอะไรอีกบ้าง ถ้านักเรียนรู้คำตอบแล้วนะคะ ให้เขียนคำตอบ เนี้ยเพิ่มลงในใบงานได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนักเรียนมากๆนะคะ